เฮ้ยอุ้มกันแล้วว่ะ อุ้มกันที่ไหนวะ เฮ้ยเขาอุ้มกันแล้วว่ะเขาตีกันที่ไหนวะไอ้สัตว์
ลานกิจพี่ลานกิจ
ไม่ใช่หมายถึงไอ้คู่ตำรวจอุ้มอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ไปดูเลย
พี่ผมงัดร้านกับพี่บังอยู่
น่าดูตรง EP ก็ได้พี่ตรงนั้น
เออว่ะฉลาดดีว่ะ
เห็นนะ
EMP อ่ะ
ไม่ปักปะ
ไม่ปักหรือเปล่า
เออเหมือนจะไม่ปัก โหสล็อตห้ามเอาเข้าออก เขาเข้าได้ดิ โดนแดงเข้าไม่ได้เหรอชิบหายเลยนะ คนเยอะจังวะ
โอ้ไม่ต้องดับแล้วครับตอนเนี้ยเพราะตอนดังเขาเสียงดังอยู่แล้วช่วยเรียกลูกพี่เฉินนะครับ
มันขึ้นยังไงพี่ตำรวจประกาศหรือยัง
เร็วเร็วรบกวนช่วยเรียกว่าลูกพี่เฉิน
เข้าหนานะครับ
แล้วประกาศแล้ว
เออครับรบกวนช่วยเรียกลูกพี่เฉินด้วยเนาะเขาแพ้แล้วอ่ะ เอ้ยก๊อตพอดีพี่เพิ่งตบไก่อาไปว่ะแม่งเสียงหายเลย
เสียงเป็นไรครับพี่
ก็ป้าปกตินะ
พี่เป็นอะไร
เร็วเรียกลูกพี่เฉินเนี่ย
เรียกอะไรนะ
ขอช้อปปิ้งนะขอช้อปปิ้งนะไม่เอาแบบ
พี่เหิน
ผมยอมแล้วครับลูกพี่เฉินลองพูดดิ
มึงเดิมพันไหมไอ้น็อต
ว่าจะ
เลย
ว่าเอาไอ้
พูดดิวะ
สัตว์เลย
พี่ว่าอะไรนะไม่ยินเลย
เฮ้ยเอาน่าจะแพ้แล้วก็ยอมรับไม่ได้ก็เข้าใจ
ไม่จารานมัน ประสบการณ์เยอะ
เอ้ยเด็กมึงอยู่ป่ะไอชื่ออะไรนะคีโร่
เฮ้ยคุยก่อนนะเว้ยเรื่องตรงนี้ไม่ใช่ยื่นมิติกนะเว้ยคุยก่อนเรื่องตรงนี้ไม่ใช่มายื่นมิติกกูนะเว้ย
ฝั่งนี้แม่งน้อย
คุยก่อนนะเว้ยเรื่องตรงนี้ไม่ใช่กลับไปแล้วไปยื่นมิติกกูนะเว้ยไม่เกี่ยวนะเว้ย
พี่เฉินเนี่ยไกอามันส่งเข้าประกวดเนี่ยมาคัดเนี่ยรอบสุดท้ายเนี่ยคนเนี้ย
ได้เหรอ
เออเนี่ยตัวเนี้ย
คนนี้เหรอ
ครับพี่
ที่แถวหน้าบ้าน
อาวุธอะไรถนัดอ่ะ
ไม้ครับบอกกับรถ
เอาแล้ว
ไม่เมื่อกี้ไม่ใช่เลยนะแต่นี่ปล่อยคนแก่ได้ใจเฉยพี่เมื่อกี้
เอาเร็วๆจบเรียกก่อนดิเรียกก่อนลูกพี่เฉินพูดดิ
ไม่ผมแกล้งแพ้ให้คนแก่ได้ใจไง
แพ้คือแพ้เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเรียกมาเรียกมา
ครับลูกพี่เฉินครับพี่
เออ เฮ้ยไม่ใช่ไปกลับมายื่นมิติกนะเฮ้ยไม่พร้อมนะเว้ยอย่าทำอย่างนี้นะเว้ย เอากูมี6 คนนะมึงทำกูลงก็เอาแล้วแต่มึงแล้วกันเอากูว่าพร้อมโดนอุ้มอ่ะ เอาพูดไปก่อนเผื่อมึงอารมณ์ค้างจากที่ไหนมากูก็ไม่รู้
เอาพี่ลงค้าง
นี่
เฮ้ยไอ้กระบี่อ่ะควักกระบี่มึงออกมาดิ ควักกระบี่มึงออกมาดิ
เขายืนอยู่ที่ทำการทายกกับพวกมึง
ถอยดินิลาถอย
กายอาจะเอาเก้าอี้แล้วคนเอาใช่เหรอ ยกนั่นไง
คู่นี้เขา
เห็นเลยว่าจะยก
แม่ชุบไวด้วยไอสัตว์แม่งชุบไวด้วย
ต้องพี่ต้อง
อย่างนี้นี่
พี่ต้องพาน้ำมันมวยก่อน
ศึกษาคู่ต่อสู้อยู่
พี่ขอเหลาไม้ไหมพี่เหลาไม้ก่อนไหมพี่เหลาไม้ก่อนไหม
ตัวมันแข็งกึบเลยอ่ะกูตีตัวมันแข็งกึบเลยอ่ะ
พี่ตัวนี้มันผ่านรอบสุดท้าย
ไหวไหวไหว
เฮียตัวมันแข็งกังเลยกูลองตีพวกเกียร์เลยอ่ะ
อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวไหว
มันมีอาวุธที่มันไม่เก่งปะวะ
ถ้าพี่เฉินแพ้อีกรอบกูจะเปลี่ยน skin กูจะไม่ถือแล้วฟักทอง
ลองมองว่าเขาคือแบรี่
ตัวมันกังจัดเลยเออเออกูยอมมันคือแบรี่มันคือแบรี่
ผมก็มีนะพี่
แบรี่ทำเก่งกว่าสัตว์
มึงมองว่าเป็นแบรี่
ไอ้คิมมึงเก็บเลยมึงเชื่อกูเดี๋ยวถ้าพี่เฉินแพ้กูจะเปลี่ยน skin
ไว้กูสามจีบอลไอ้สัตว์
เรียบร้อยกูเปลี่ยน skin เลยไม่เหมาะแล้ว
skin เลยพี่
ได้ตีไม้เดียว
พี่เอาเทนเข้าขอบสนามพี่เข้าเอาเทนก่อน
เฮ้ยให้น้ำใกล้ใหม่ให้น้ำใกล้ใหม่
เฮ้ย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 ดูไว้ลูกพี่เฉินมึงล่วงไปแล้ว
สตีลูสตีลูสตี
พี่จะเทนก่อนพี่เทนก่อนเทนก่อน
ลูกพี่ล่วงไปแล้วเว้ยไอ้แบรี่ไม่เคยทำกูเงี้ยมันตีกูไอ้แบรี่ไม่เคยทำกูงี้นะ
ไม่คือมึงอย่ากังวลดิมึงมองว่าเป็นแบรี่แต่ไม่ต้องพูดมึงเล่นไป
ไอ้แบรี่ไม่เคยทำกับกูอย่างนี้นะที่แบบว่าตีแล้วดักอ่ะ
อ่ะกูขอดูถ้าสมมติว่าไอ้ศึกครั้งนี้มันคือ1-1
ไม่แต่กูจะชนะมันกูต้องชนะมัน
เออเอา
เดี๋ยวเราขอไม่สูตรก็ได้พาไปเอาไฟเว้ย2-0มึงนำ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันใจเว้ย
โอ้โห
เอ้ย
เฮีย
เฮ้ย ลูกพี่เฉินไม่ล่วงไปอีกแล้ว
กินข้าวหรือเปล่า
ไอ้คิม
แม่งแย่เลย
ผมกู้หน้าพี่ซอแล้วพี่
ไอ้ฝั่งมีพาราเปล่าขอด้วยตีหูสกัดเลยละปวดหัวเลย แม่งฟุกเปล่าวะ
เฉินพี่ลืมกินข้าวเปล่าพี่เมื่อกี้
เป็นไงบ้างครับ
ไอ้เมื่อกี้ขอทีดิมึงฟุกเปล่าวะ
ทบเวลาบาดเจ็บทบเวลาบาดเจ็บ1 แมตช์
เว้ย
มีภาพมีทรงมีทรง
ฮัทงึด
มีทรง
โดนเด้โดนเด้สั่นเด้
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ชุบให้ก็ได้ชุบคืนชุบคืน
เริ่มสั่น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 
ไอ้เท่งงี้อีกวินก็ได้นะเว้ย
ไอ้เมื่อกี้ผมเห็นขนลุกนะเมื่อกี้เห็นขนลุกสู้นะ แจ๋วเว้ยแจ๋วไหมพี่
ขอให้วินขอให้วินไอ้เหี้ยมันก็ไม่เดือดขนาดนั้นนี่หว่า
สวยพี่
หมุนหรอ
แจ๋วเว้ย
หมุนหรอถามว่าหมุนหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยคืนแล้วเว้ยถอนเว้ย
เชี่ยโดนได้ไงวะไม่โดนได้ไงกูยังตกใจเหมือนกัน
แจ๋วพี่
กูก็ไม่คิดว่าโดนเหมือนกันกูยังไม่รู้โดนได้ไงเลย
แจ๋ว แจ๋วเว้ย